สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมารับชมกับเป็ดคอลดั๊กกันนะครับคุณผู้ชมโอ้โหตัวเล็กน่ารักมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม สำหรับคอลดั๊กนะครับก็จะมีด้วยกันหลากหลายเฉดสีมากๆนะครับ ตัวอย่างเช่นสีมัลลาดสีขาวล้วนแล้วก็สีสโนวี่นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าหลักๆที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีสีมัลลาดนะครับก็คือหัวจะออกเขียวๆนะครับแล้วก็จะเป็นสีขาวล้วนนะครับ สีขาวล้วนก็นี่เลยนะครับตามภาพเลยนะครับนี่ แล้วก็เกรดของคอลดั๊กเนี่ยเขาจะมีหลากหลายเกรดมากๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่นิยมเลี้ยงกันนะครับก็จะเป็นตัวเล็กๆหัวกลมๆปากสั้นๆนะครับคุณผู้ชมนี่ แบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ อายุสามเดือนนะครับคุณผู้ชมก็คือฟอร์มเขาจะยังไม่เต็มที่นะครับถ้าหัวเขากลมขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ปากเขาเนี่ยจะดูสั้นลงนะครับมันก็ จะคล้ายๆกับเป็ดการ์ตูนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คอลดั๊กเนี่ยเป็นเป็ดที่เชื่องมากๆนะครับเชื่องแล้วก็ติดคนด้วยนะครับคุณผู้ชม สามารถเลี้ยงได้ทั้งแบบกรงปิดแล้วก็ เลี้ยงปล่อยก็ได้นะครับเราสามารถที่จะปล่อยให้เขาเนี่ยอยู่ตามอิสระเดินเล่นบริเวณตามสวนก็ได้นะครับคุณผู้ชมนี่ สวยมากๆนะครับตอนนี้ของทางฟาร์มเรานะครับก็มีจำหน่ายนะครับ หลากหลายรุ่นเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเป็น ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้บนชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครสนใจตัวไหนก็เดี๋ยวแอดไลน์มานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูแล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูแต่ละตัวก่อนที่จะจัดส่งนะครับคุณผู้ชม สำหรับราคานะครับที่ฟาร์มเนี่ยก็เริ่มต้นที่ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับคุณผู้ชมเป็นสายนำเข้าทั้งหมดนะครับก็คือของเราเนี่ยเป็นพ่อแม่พันธุ์นำเข้านะครับ รุ่นลูกก็นี่เลยนะครับน่ารักน่ารักตอนนี้ก็มีแบ่งเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยตัวด้วยกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงคอดักนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับคุณผู้ชมยังไงก็แอดไลน์แล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ